โอเคครับสวัสดีทุกคนครับวันนี้ วันที่สองละ เข้าไม่ได้สักทีจอขาว โอเควันนี้ เราก็เกณฑ์ เกณฑ์หนูทดลองมา <laughs> ลบบอกให้เขาลบเกมออกให้หมดลบตัวเกม แล้วก็โหลดตัวหก หกจุดศูนย์ศูนย์น่ะมาลงใหม่ ทุกคนเลยบอกให้ ลงใหม่ก็ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่าก็ ก็ต้องลองดูนะ <laughs> โอเค รอใกล้มาละ โอเค จัดหน้า เอ๊ะใคร นับถูกวะเนี่ย <laughs> โอเคไป ไปครับ ไปดู ไป <laughs> จอขาวแน่นอน ไปครับ จอจะขาวไหม อืม โอเคครับ จอจะขาวไหม โอเคภาวนาให้ไม่ขาว ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก ติ๊กตอก <laughs> จอขาวเหมือนเดิมครับอด อดทั้งแถว <laughs> โอเค อ้าวรอบสองก็ได้เนี่ย รอบรอบแรกลงไปตายหารอบนี้มารอบสอง โอเคแต่จะดูแต่จะดูเลือดแต่ละตัว นี่ไม่ได้เวลสองร้อยสามสิบ สองร้อยสิบสาม สองร้อยสี่สิบห้า <laughs> นี่เวลเยอะสุดหรือเปล่า โอเคดูดูทีละคนนะ ไม่รู้ว่าครบยัง แปดพันแปด หมื่นสามนี่ตัวใหญ่นะจะหมื่นสาม ตัวนี้ หกพันเจ็ดหกพันเจ็ด แปดพันแปด ทองห้าพันหก ไงก็ไม่รอดอ่ะดูแล้ว <laughs> เกะยังตายเลย กดยาได้ไหม กดไม่ได้ครับ โอเคก็น่าจะรู้แล้ว <laughs> ระบบเป็นเป็นยังไง ถุงมือใช้กันดิถุงมือ <laughs> โอ้ย มุตภาคไม่ได้ ไม่ได้ตั้งใจสู้เท่าไหร่ เฮ้ยบักเอาไปเลยบักเอาไปเลย บักเอาไปเลย กรีดกรีด <laughs> ตาย ตายหมด อยู่ไหนกันเนี่ย ไอ้ยายา มันตีอะไรกันอยู่ ตีหุ่นกระป๋องเอาแน่เลย หุ่นกระป๋องอย่ามาไป โอ้ยจะตายแล้ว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  เลือดเด้ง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  แล้วมันออกข้างไหนเนี่ยวักออกข้างนอก กดเขียวไม่ทันน่ะ เอื้อเอื้อตายเด้ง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  เอื้อเอ้ยเฮ้ยไม่ตายเฮ้ยไม่ตายไม่ตาย อุ้ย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 เอื้อ
แล้วทำตุนได้
โอ้ย ถ้าลงสี่คนก็ไม่ไม่รอดอ่ะตายฮะ <laughs> โอเคโอเค โอ้ สุดยอด มันมันมัน <laughs> โอเค ก็คงจะ พอเข้าใจแล้วว่า ต้องลบลบใหม่ลบลงใหม่ให้หมด ถึงจะลบถึงจะได้หรือ หรือมันจะให้ลงสี่คนก็ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกัน แต่เมื่อกี้สี่คนนะได้แล้วทุกคนก็ลบลงใหม่ โอเค ขอบคุณที่ตาม รับชมชอบก็กด subscribe ด้วยนะครับ โอเคคลิปหน้าคลิปหน้าก็จะ ลง ลงแบบ เอาชนะแล้วกัน นี่ดูแล้วไม่ชนะต้องจัดทีมอีกโอเคขอบคุณครับ
สวัสดีตุน